โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะคุณผู้ชมนะก็ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่นใน Ark Primal Fear กันอีกแล้วเช่นเคยนะทุกคนนะ ซึ่งผมก็ได้ไปจับCelestial มาเพิ่มนะครับแล้วผมก็ได้ปรับเพิ่มด้วยนะทุกคนนะปรับอะไรต่างๆเพิ่มนะครับทุกคนนะ เพราะว่าบอสในเกมนี้มันโหดจัดนะทุกคนนะผมปรับแบบมา easy เกินเนี่ยสู้ไม่ได้ซึ่งวันนี้ผมจะไปสู้กับไอ้เจ้าเขาเรียกว่าก็คือ เราจะไปสู้กับ พวกนี้ก็คือ Chaos แล้วก็มี Spirit นะทุกคนนะมี2ตัวนะที่น่าสู้นะทุกคน ซึ่งถ้าผมอยากไปโนวาหรือว่าอยากไป อันนี้ก็คือพิคอนนะผู้ชมนะก็ต้องจัดการเขาเรียกว่าก็คือ ตัวพวกนี้ก่อนนะผู้ชมนะเห็นไหมก็คือ Chaos แล้วก็ Spirit นะทุกคนนะซึ่งไอ้เจ้าพิคอนนะมันจะได้โทเค็นในการอัพ Celestial นะผู้ชมนะเป็นระดับอะไรก็ไม่รู้ ไอ้นะ Fallen ไหมเฮ้ยไม่ใช่ดิ Fallen มันเป็นของ เขาเรียกว่า Demonic เนาะทุกคนเนาะแล้วก็ Ascension ใช่ไหมน่าจะใช่นะทุกคนนะ จำไม่ผิดน่าจะใช่นะทุกคนนะโอเคซึ่งวันนี้มันก็ต้องสู้วันละตัวนะทุกคนนะเพราะว่ามันโหดมากนะทุกคนนะ 2,000 ล้านได้ทุกคนนะซึ่งมันเยอะมากนะทุกคนนะถ้าเทียบกับพวก Demonic อะไรของผมแล้วถ้าผมเอาไปหลายตัวก็น่าจะพอสู้ได้นะทุกคนนะผมจับมาเพิ่มก็มีไอ้เจ้าฟีล็อกนะทุกคนนะ ก็วิวค่อนข้างสูงเลยผมไปเจอแล้วผมก็จับมานะทุกคนนะ หลังไมค์ผมจับมานะทุกคนนะแล้วก็มีไอ้เจ้าเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับผู้ชมนะโอเคถ้าเราอยากจับเราก็ต้องไปหาของมาเพิ่มนะทุกคนนะไม่ยากหรอกทุกคนเพราะว่าเรายังไงก็เล่นได้แล้วเนาะเพราะว่าเริ่มเข้าใจ การเล่นละผมไปถอดอันเอนโดมินัสมาตอนไหนวะเนี่ย โอเคอันมัน ยังไม่ได้ใส่เนาะตัวไหนวะ น่าจะอยู่หมายเลข7นะอินโดมินัส นี่ผู้ชมผมไม่ได้ใส่อันให้มันผมไปถอดออกตอนไหนไม่รู้ เห็นไหมใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวสู้ไม่ได้นะทุกคนนะซึ่งสัตว์ที่จะเอาไปสู้ในวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างทุกคนเนี่ยสัตว์ที่จะเอาไปสู้นะทุกคนก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะ มีสถานะอันนึงก็คือตัวตันนะทุกคนนะสตันโอ้โห ทุกคนดูนี่ดิมันออกไข่ โอ้ my god เยอะมากเลยทุกคนนะเก็บมาให้หมดเลย มันออกอะไรเยอะแยะมากมายจังวะ โอ้โหพ่อไม่ได้ทำอะไรแล้วลูกมีกี่อันวะเนี่ย11อันโอ้ my god โอ้โหเยอะมากนะทุกคนนะเล็กออกไหม ตัวนี้ก็น่าเอาไปนะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูก่อนว่า stat มันโหดไหม อัพมาใหม่ก็ต้องโหดหน่อยนิดนึงโอ้โห damage อย่างเบา 9,000 เองน้อยมากนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้เปล่าตัวพวกนี้ก็ สู้ไม่ได้แน่นอน นี่ไง Celestial อีกตัวหนึ่งก็คือไอ้เจ้า ดิฟินนะทุกคนนะเฮ้ยอาเจนทุกคนนะเขาเลือดประมาณ34ล้านนะทุกคนนะคือไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคนนะผมจะพาคุณผู้ชมไปเลยโอเค อ่ะ ก็ไป let's go ทุกคน ไม่อยากให้เสียเวลานานทุกคนนะ ผมเตรียมสถานที่ในการพร้อมสู้ไว้แล้วทุกคนนะ บอกเลยว่า easy นะทุกคน ถ้าเรามี Celestial ก็คือมันจะมีตัวไว้สำหรับการ stun นะทุกคนนะ ก็คือเนี่ยสถานที่ที่ผมเตรียมไว้ในการต่อสู้นะทุกคนนะ โอเค ประมาณนี้เลยนะทุกคน เป็นไง โอ้โห ซึ่งสถานที่ผมก็จะประมาณนี้แหละ โหดอยู่ทุกคนนะ เป็นประตูเหล็กนะทุกคนนะ เตรียมไว้หมดแล้ว ทีนี้ก็ มาหมายเลข7มาต่อก็คือ Indominus Rex Emperor นะทุกคนนะ โอเค โอ้โห ยังโหด อ่ะ ทีนี้ก็จะเป็น ไอ้เจ้า Demonic Reaper Empress อันนี้ก็เอามาช่วยในการเพิ่ม damage แต่ว่ามันไม่สามารถ stun ได้ เล็กนะทุกคนนะทีนี้ โอ้โห เล็ก แล้วก็เป็นไอ้เจ้า Celestial Ferox โอ้โห วันนี้มาเยอะจัดทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าผมทำอานใส่ให้ทุกตัวแล้วนะคุณผู้ชมนะ ก็คือทำเกรดสูงๆใส่เลยทุกคน เพราะว่ามันจะได้สู้ได้นะทุกคนนะ เพราะว่าแบบถ้าทำอานเกรดต่ำๆเนี่ยมันสู้ไม่ได้แน่นอน เป็นไง ถ้าเราเอาอานเกรดต่ำๆมา ก็คือตายอย่างเดียวนะทุกคนนะ สู้ไม่ได้แน่นอน อ่ะ ตัวพวกนี้เลือดน้อยแต่ damage มันแรงนะทุกคนนะ อาจจะไม่เยอะมาก แต่อันนี้มันเยอะอยู่เนี่ย ผม ถือว่าเยอะมาก โอเคครับ อีกตัวหนึ่งก็คือพาราซอเนาะทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการมา เปิดพลังอัพกันทุกคนนะ เพราะว่า มันจะได้สุดๆไง สู้กับ Chaos ทั้งทีตัวโหดจัดอะมันโหดเลือดเยอะขนาดเนี้ย แต่พลังมันก็โหดเช่นกันนั่นแหละ แต่ว่าแบบก็ไม่ได้ต่างอะไรจากพวกนี้มากมายแล้วทุกคนเนาะ เรียบร้อยทุกคน ผมว่ามีแหลกทุกคน งานนี้ผมมีแหลก มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไดโนเสาร์เรามีประมาณกี่ตัวก็คือประมาณนี้นะทุกคนนะ และอีกตัวหนึ่งก็เดี๋ยวอันนี้เอามาทำไมวะ ไม่ได้ใช้ละ โอเคตัวแท็บก็คือนี่ทุกคน มีครบทุกอันแล้วนะทุกคนนะ เรียบร้อย เราเอามาทั้งหมดประมาณ6ตัวนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าวันนี้ โอเค ทีนี้เราจะทำการ เริ่มเลยนะคุณผู้ชมนะทุกคน ทีนี้ก็ทำการกดตัว E เรียบร้อยทุกคน คุณผู้ชมทุกคน เอาเลยทุกคน เรียบร้อยนะทุกคนนะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเค คุณผู้ชมมาดู โอ้โห มันอยู่ข้างนอกว่ะทุกคน โอเค จัดไป จัดไปทุกคน คอยโคบนะทุกคนนะ โอ้โห ตีสถานะตัวเองว่ะทุกคน มันน่าจะพังประตูนี้ไม่ได้นะทุกคนเนาะ โอเค มันสามารถบินออกได้นะทุกคนนะ ผม ไม่ได้ว่ะทุกคน โอเคทุกคน เลือดลดเยอะมากนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะทำการคบอยู่สูงๆเลยทุกคน เพราะว่า มันจะได้สู้ได้นะทุกคนนะ โอเค ทีนี้ก็ทำการยัดเข้าไปเลย ไม่ใช่ตีอยู่ตัวเดียวนะทุกคนนะ แบบนี้มันจะสู้ไหวเหรอ โอเค ดูดิทุกคน ดูดิ โอ้โห ยังโหดเลยทุกคน เฮ้ย อะไรอีกวะเนี่ย ฮะ พวกนี้ ไม่ได้เรื่อง โอเค วันนี้ศึกแห่งสังเวียน สังเวียนอันใหญ่นะคุณนะ โอเค โอ้โหมันพลังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่วะทุกคนตัวพวกนี้ เอาดิ Chaos ก็ Chaos Chaos หรอ Chaos หรอ Chaos เป็นตัวไฟนะทุกคนนะ โอเค จัดไปทุกคน เฮ้ยเฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดไหมติดไหมติดไหม โอ้โห เราต้องเปลี่ยนมุมว่ะทุกคนเพราะว่ามุมนี้มันสว่างมากสว่างเพราะน้ำนี่แหละเราต้องมาอยู่มุมนี้ เห็นละเริ่มเห็นละ อุตส่าห์สร้างสังเวียนให้เล่นไม่เล่นมาเล่นข้างนอกไอ้น้อง อุ้ยทุกคน ตายแล้ว โอ้ my god ทุกคน เรียบร้อยนะครับทุกคนครับตายเรียบร้อยใช่ไหม น่าจะร่วงแล้วนะทุกคนนะ โอเคเหมือนจะร่วงนะเมื่อกี้ ใช่ไหมแล้วเราก็เปิด engram เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะไปดูที่เวลไหนวะทุกคน นี่ไงคุณผู้ชม Chaos เปิดเรียบร้อยนะทุกคนนะซึ่งถ้าเราจะสู้กับสปิริตวันนี้เราก็สามารถสู้ได้นะทุกคนนะ เอาไหม หรือเอาจบให้จบวันเดียวเลย น่าสนใจนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหมมันเปิดไม่ได้นะทุกคนนะ อย่างตึงทุกตัว โอ้โหโหดจัดทุกคน ปรับรีเลือดมาซะโหดขนาดนี้มันก็ต้องสู้ได้ดิวะทุกคน โอ้โหมาหลายตัวขนาดนี้สู้ไม่ได้จะว่าไงแล้วทุกคน พาราซอก็เหลือนะเปิดร่างแบบ ultimate นะทุกคนนะต้องลุมนะเพราะว่าไม่ลุมไม่ได้เดี๋ยวสู้ไม่ได้นะทุกตัวนะทุกคน โอ้โหเล็ก พลังเนี้ยโหดนะคุณผู้ชมนะโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับไอ้เจ้า Chaos นะคุณผู้ชมนะเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือเป็น สปิริตไหม น่าจะสปิริตนะทุกคนนะ พวกตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะเอาไปทำการ summon ตัวที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมเราก็สามารถ craft มาได้ทุกคนนะโอเคเพื่อไปสู้กับบอสที่ระดับสูงขึ้นกว่านี้เดี๋ยวเราจะทำการมา craft กันนะทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคนก็ สำหรับไอ้เจ้าก็คือเนี่ยตัวนี้เราก็ได้สู้ไปแล้วเรียบร้อย Demonic เราใช้ไปแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะใช้เป็นCelestial นะทุกคนนะก็คือ Spirit นะครับ Spirit Guardian ใช่ไหม Spirit Guardian Summoner นะคุณผู้ชมนะ รอบนี้จะเป็น Spirit รอบที่แล้วเป็น Chaos นะทุกคนนะ Artifact เราก็ได้หมดเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะถ้าอยากสู้ก็ easy มากทุกคนนะ อันนี้เราสู้เพื่อมาเปิด engram ตัวนี้นะครับใช้ในการ นั่นแหละง่ายๆนะทุกคนนะก็คือ เอาไปเปิดบอสต่อนะทุกคนนะในอนาคตนะทุกคนผมคิดว่าไม่คิดว่าผมคลิปนี้จะมาถึงประมาณนี้ทุกคนนะก็ ถือว่าพอได้แล้วกันทุกคนนะประมาณนี้เดี๋ยว ทีนี้เราจะทำการพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสู้กันต่อนะทุกคนนะ ไปเจอกันทุกคนคุณผู้ชมว่าพื้นที่มันเล็กไหมคุณผู้ชม โอ้โหดูดิ มันจะมาลงมาเล็กอะไร โคตรใหญ่เลยทุกคนนะ มาทีนี้เราก็จะทำการ summoner มาทุกคนนะก็คือ summon โอเคของที่ได้ก็ easy เยอะมากนะทุกคนนะอันนี้ผมขออนุญาตทิ้งเพราะว่า เปลืองช่องของมากทุกคนโอเคทีนี้ผมจะทำการ summon spirit มาเลยนะทุกคนนะไปทั้ง2ตัววันนี้ผมก็จะสู้อย่างเต็มที่นะทุกคนนะเต็มที่ของไดโนเสาร์ผมที่สู้ได้นะทุกคนนะอันนี้เป็นกระสุนอะไรเนี่ย Primal Metal อะไรเนี่ยโอ้เยอะแยะมากมายทุกคนนะอันนี้เป็น Primal Shark Primal อะไรวะเนี่ย นั่นแหละทุกคนประมาณนี้ อันนี้เป็น Primal Rocket โอเค ปืนใหม่เหรอ ปืนใหม่หรือปืนเก่าผมวะเนี่ยปืนเก่าผมอันนี้ใช่ไหม ขออนุญาต drop ทิ้ง drop ทิ้ง drop ทิ้ง drop นี่ damage แรงเก็บไว้โอเคนะครับทุกคนผมก็ได้เตรียมของมาเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะสำหรับการสู้เดี๋ยว อ่ะเตรียมกิฟฟินไว้สำหรับการนี้นะครับผู้ชมทีนี้เราก็ทำการ summon มาเลยทุกคน summon อะไรวะ summon ทีนี้ขอบินออกนี้ก่อนทุกคน อุ้ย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 ทุกคน โอเค ขออนุญาตเดี๋ยวกดผิดโอเคเรียบร้อยทุกคนอุ้ยดูพลังมันดิทุกคนอู้สว่างจ้าเลยทุกคนตอนนี้ผมมาสู้กับตอนกลางคืนนะผู้ชมนะ จะได้มองแบบเห็นแสงสีแสงอะไรต่างๆนะทุกคนนะผมคิดว่ามันน่าจะตบชิวนะลูกผมนะโอ้โหผู้ชมดูดิครับทุกคนก็อย่างเอาว่ะทุกคนมาดิ นั่นแหละปล่อยพลังใส่มันไปลูก เลือดเหลือ 1.5 พันล้าน billion นะทุกคนนะ ใช่ไหม billion น่าจะล้านนะพันล้านนะใช่ไหม ใช่แหละ โอเคจัดไปทุกคน เออเอาดิ โอ้โหกดตัวไหนวะอุ้ย900แล้วคุณผู้ชม900ล้านแล้วทุกคนใช่พันล้านยิงด้วยคุณผู้ชม ประมาณนั้นแหละทุกคนเลือดมันเยอะมากนะทุกคนนะ Ctrl C ไป Ctrl C ไป ค่อยๆช่วยเขาไปลูกไม่งั้นเขาจะสู้ไม่ได้ เฮ้ยคุณผู้ชมดูดิเอาดิวะเอาดิวะ เฮ้ยอย่า มันก็อาจจะเป็นตัวขาวๆแบบนี้นะครับสำหรับสปิริตนะทุกคนนะเป็นไง ดูดิอุ้ยเรียบร้อยทุกคนโอ้โหผู้ชมดูดิแสงอะไรวะนั่น โอ้โหโอ้โห ยังไม่จบอีกนะทุกคนนะยังจะเอาต่อก็คือเราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนะก็ตายไปแล้วเฮ้ยอะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมติดสถานะ จะรู้ว่าทุกคนนะ โอเค ทีนี้ก็จะทำการโอ้โหติดสถานะตัวเองมันติดหลายวินะทุกคนนะเห็นไหมสถานะก็คือประมาณนี้นะผู้ชมนะติดสตันอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละทุกคนนะมันก็เลยเป็นผลดีต่อเราในการสู้กับพวก ตัวนี่เนี่ย ก็คือเนี่ยผู้ชมนะขาวๆเนี่ย ไอ้เจ้า เรียกว่าอันนี้น่าจะเป็นสปิริตเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนโอเคเรามาดูสปิริตกันนะทุกคนว่ามันจะเป็นลักษณะยังไง เรียบร้อยก็คือตายไปแล้วนะทุกคนนะสำหรับไอ้เจ้าสปิริตทุกคนประมาณนี้นะครับของที่ได้ก็ easy นะทุกคนนะโอเคอ่อนเกินไปทิ้งไป ทีนี้ผมขออนุญาตนะทุกคนนะ เดี๋ยวขวานผมอยู่ไหนวะ ประมาณนี้นะทุกคนนะก็สปิริตจะเป็นตัวขาวๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะ โอ้หางไอ้เจ้า Reaper ทำไมมันใหญ่จังวะทุกคน โอ้โหได้ซันเฟอร์มา มันคุ้มตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวมาดูของดิ อุ้ยคุณผู้ชมทุกคน เยอะมากทุกคนดูดิครับ ของโคตรดี ประมาณนี้นะครับก็ ผมคิดว่านะครับน่าจะประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับการสู้กับไอ้เจ้าบอส2ตัวผมเรียกว่าบอสเลยแล้วกันเพราะว่ามันก็เทียบเท่ากับบอสได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะโหดนะทุกคนนะก็คือ นั่นแหละ เลือดก็ประมาณ 2,000 ล้านกว่านะคุณผู้ชมนะซึ่งมันเยอะมากนะทุกคนนะเอาเป็นว่านะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากที่จะกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับทุกคนนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเอ้ย ไอ้ปิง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 โอ้โหเอ้ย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 เดี๋ยว โอเคเรียบร้อย ปิงมันจะกัดผมคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากนะผู้ชมนะเพราะว่าผมก็รีบจบบอสแบบ easy ไงทุกคนนะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะเอาเป็นว่านะครับถ้าใครชื่นชอบก็นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับกดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดจริงๆก็แนะนำว่าให้กดกระดิ่งไว้นะทุกคนนะคลิปจะได้แจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะ Reaper Indominus Rex แล้วก็ไอ้เจ้า ปีหลอกนะครับตัวที่ผมจับมาใหม่ก็โหดเช่นกันทุกคนนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม